สวัสดีครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนี่คือรายการ Biz Genius รายการที่พาคุณผู้ชมไปดูกลยุทธ์ในการทำธุรกิจและแนวคิดด้านการตลาดครับ เจอกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ สี่โมงครึ่งที่นี่วิทยุจุฬาครับ ติดตามคอนเทนต์จากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเอกก์ ภทรธนกุล หัวหน้าภาควิชาการตลาดคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และผมเล็กมนชัย วงษ์กิตติไกรวัลผู้ประกาศข่าวจาก ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก และ biz class dot com ขอบคุณการสนับสนุนการเล่าคอนเทนต์แบบนี้ที่ทีมงานวิทยุจุฬาของเราตั้งใจเอามาบอก ขอบคุณ เอส ซี จี ด้วยครับ
ครับขอบคุณ เอส ซี จี ครับ
ครับ อาจารย์ช่วงนี้เนี่ยพูดกันหนาหูมาก เรื่องของจริยธรรมในการทำธุรกิจ คือคนเราเนี่ยเราอาจจะคิดว่าเจอแชร์ลูกโซ่ชวนไปลงทุนแล้วชิ่งหนีหายก็เรื่องหนึ่ง แต่ไปเปิดธุรกิจแฟรนไชส์เหมือนแบรนด์แบรนด์หนึ่ง แล้วจู่ๆเนี่ยร้านเพิ่งจะตกแต่งเสร็จ เตรียมจะขายเอาละมันจะต้องขายดีกำลังมาแรงนี่ อ้าว ปิดตัวไปใช่อย่างนั้น
แล้วก็ลอยแพ คนที่ซื้อคูปอง
ห้า
แล้วก็รอบที่แล้วก็แหลมเกตทีหนึ่งอันนี้จริงๆบอกชื่อได้นะครับเออเพราะว่าเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเรียบร้อยหมดแล้ว
ห้า ห้า
รอบที่แล้วก็แหลมเกตทีหนึ่งรอบนี้ก็ดารุมะ
อืม
อีกรอบหนึ่งก็คงจะเป็นที่ที่คุณเล็กพูดถึง
ห้า ใช่
ร้านแซลมอนชื่อดัง ที่ร้านอาหารญี่ปุ่นแต่คนชอบไปกินแซลมอนกัน
ฮะ แล้วก็ทำให้ทุกคนตื่นตะลึงด้วยราคาที่ถูกแสนถูก มันจะได้กำไรไหมเนี่ย ได้ราคานี้เนี่ย
ก็ไม่ได้ไงเขาถึงหนีไปแล้ว
ประเด็นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย หนีตายหรือวางแผนเอาไว้และเป็นอย่างดีแล้วค่อยทำแบบนี้
อันนี้บอกไม่ได้ไม่มีใครรู้
อันนี้น่าคิดมาก
ไม่มีใครรู้บอกไม่ได้
ฮะ
จริงๆเขาขายกันถ้าสมมุติว่าที่เขาขายจริงๆคือสี่เก้าเก้า
ครับ
แล้วก็มันก็จะมีโปรตัวสำคัญก็คือถ้าซื้อห้าใบก็ราคาใบละหนึ่งเก้าเก้า
โอ้ยอาจารย์หายไปใบละสามร้อย
คนก็ตอนแรกก็ตกใจนิดนึงว่าแบบเอ๊ะมันจริงไม่จริงมันโกงไม่โกงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับปรากฏว่าแต่ก็เอานะ
ห้า ห้า
ก็ซื้อแล้วก็ลองใช้ดูเอ้ยใช้ได้จริง เออจองได้มีระบบจอง
แล้วคนก็เริ่มแชร์ไปอุ้ยร้อยเก้าเก้าคุ้มมากมีรีวิวอย่างนั้นอย่างนี้เต็มไปหมดเลย
ครับทุกคนก็อาช่วยกันคนละไม้คนละทีก็แห่กันแล้วก็มีมีบางคนมองเห็นธุรกิจใหม่
ฮะ
ธุรกิจบนธุรกิจคือ เอ้ยถ้าอย่างนั้นอ่ะซื้อสักแบบสี่ห้าพันใบก็จะถูกกว่านี้ไหม
อาจารย์อันนั้นอันนั้น voucher กินแซลมอนหรือว่าสลากออมสินนะฮะ
ไม่ มันมี business model คุณเล็ก
<laughs> เดี๋ยวทำไมทำไมซื้อเยอะจังอ่ะ
คืออย่างนี้เขา ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะคนที่โดนเยอะสุดคือ สี่พันห้าร้อย ใบ
โอ
แกซื้อมาสี่พันห้าร้อย
้
ใบแล้วแกก็ได้ส่วนลดไงเพิ่มอีก
ฮะ อ๋อ
แล้วแกก็เลยเอาอันเนี้ยมาขายได้กำไรใบละประมาณยี่สิบเจ็ดบาท
ก็คือขายร้อยเก้าสิบเก้านั่นแหละ
ขายในราคานี้แหละแล้วก็แต่ว่าแกมีมีโปรโมชั่นพิเศษคือ ซื้อจากแกเนี่ย อาจจะถูกลงได้อีกนิดหน่อยถ้าซื้อเยอะเพราะว่าแกมีส่วนลดอีกนิดหน่อยแล้วก็มากกว่านั้นคือแกรับหน้าที่เป็นคนประสานงานจองที่ต่างๆให้ไม่ต้องจองเอง
ฮะ อ๋อนี่คือการเล่นอยู่บนส่วนต่างแล้วก็เป็นที่ตัวเลขอย่างเดียวเลย
ใช่ก็เลยรู้สึกว่าเออไหนๆคนเห่อกันขนาดนี้งั้นฉันซื้อฉันก็เลยซื้อขึ้นมา
ฮะ
สี่ สี่พันกว่าใบ
โหอาจารย์แล้วก็ลองคูณสองร้อยเข้าไปก็ไม่
ใช่
ก็เยอะนะฮะ
แล้วก็ร้องไห้ใหญ่เลยน่าสงสารมากคือเขาก็ทำอาชีพสุจริตของเขาเขาก็นึกว่ารูปแบบนี้แล้วพอมีคนไปถามว่าทำไมถึงกล้าซื้อบอกพี่มันไม่ได้เกิดขึ้นวันสองวันคือเขากินมาได้ตั้งนานแล้วไงพอรู้สึกว่าเขากินในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ากันมาได้ตั้งนานแล้วก็มีความรู้สึกว่างั้นก็คงไม่โดนโกงหรอกแหละเขามีคงมีวิธีการบริหารจัดการต้นทุนของเขาก็เลยซื้อล็อตใหญ่ขึ้นมาไง
ฮะ แล้วธุรกิจก็ออกสื่อเยอะให้สัมภาษณ์ทีวีเจ้าของก็ดูน่าเชื่อถือแล้วมองซ้ายมองขวาก็เห็นขยายกิจการกันเต็มไปหมดเลย มันจังใครใครจะไปปิดร้านตอนจังหวะกำลังขาขึ้นคำตอบคือเราไม่รู้ว่ามันอยู่ในช่วงขาขึ้นหรือขาอะไร
ใช่ แล้วก็ไม่รู้เรื่องเลยนะแล้วคนที่เดือดร้อนมากเลยคือมันไม่ได้มีแค่ผู้บริโภคที่ซื้อราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเท่านั้นมันมีพนักงาน
ห้า ห้า
ซึ่งอยู่ดีก็งงๆ ตกงาน หนักกว่านั้นคือคนที่ซื้อแฟรนไชส์
ห้า
แฟรนไชส์ก็พังไปด้วยเพราะไม่รู้อยู่ดีคนที่เป็นเจ้าของบริษัทก็ดีดตัวเองออกจากกลุ่มไลน์พอดีดตัวเองออกจากกลุ่มไลน์ปั๊บก็หายตัวไปเลย
อ๋อเป็นวิธีการ เป็นคำตอบที่ง่ายที่สุด ที่พอจะเดาได้ว่าทำอะไรอยู่
ก็ตอนแรกคนก็คิดคือพนักงานก็คิดแบบด้วยแสงปลายทางที่ริบหรี่นะว่าเขาเขา depress หรือเปล่าเขาซึมเศร้าหรือเขาอะไรเดี๋ยวเขาจะดึงเขากลับมา
เปลี่ยนมือถือมั้ง ฮะ
หรืออะไรยังไงก็เลยวันแรกก็ประกาศขึ้นมาใครโทรไปถามก็บอกว่าระบบล่ม
ฮะ
ครับแล้วระบบล่มก็พอไปถามสาขาไหนทุกสาขาก็พูดเหมือนกันบอกว่าระบบล่มคนก็เลยรู้สึกว่าโอเควันหนึ่งระบบมันล่ม
ฮะ
ปรากฏว่าหลังจากนั้นหาตัวเจ้าของไม่เจอแล้วไม่เจออย่างจริงจังก็เลยกลายเป็นประเด็นใหญ่โตตามที่ท่านเห็นอยู่ซ้ำรอยแหลมเกต
อืมแล้วถ้าไปดูเนี่ยตัวโครงสร้างในการบริหารจัดการเนี่ยดูเหมือนทุกอย่างมันจะพุ่งแล้วก็ผูกไปที่ตัว ซี อี โอ อย่างเดียวเลย
ใช่มันก็มันต้องมานั่งดูกันว่าเออเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่เป็นกลิ่นหรือเป็นสัญญาณ
ฮะ
ที่อาจจะทำให้เรารู้ก่อนที่จะโดนโกง
เออวันนี้ก็เลยมองในมองในมุมธุรกิจมองในมุมการบริหารจัดการความเสี่ยงแล้วก็ไปเรื่องการตลาดได้อาจารย์ว่าเราควรจะเห็นอะไรก่อนได้กลิ่นอะไรก่อน
สิ่งที่ต้องเห็นก่อนและได้กลิ่นก่อน
ฮะ
เสมอเลยในกรณีพวกนี้คือ มันไม่มีอะไรที่เราได้เปรียบเขา
เราคือตัวเราเขานี่ใครอาจารย์
ตัวเรา เขาก็คือบริษัทต่างๆถ้าสมมติว่าบริษัทคือเรารู้สึกว่าทำไมเขา
อ๋อเหรอฮะ
ทำไมเรารู้สึกว่าเราคุ้มมากๆเลยเราเราคุ้มมากเลยเขาเขาเขาทำได้ยังไงคุ้มเกินไปจนไม่รู้จะคุ้มยังไง
ห้า
ให้ใส่เครื่องหมายคำถามไว้ก่อน ว่าทำไมเราถึงได้รู้สึกคุ้มขนาดนั้นเขาทำไมเขาต้องขายราคานี้เขาขึ้นไปสองร้อยยี่สิบเก้า สองร้อยห้าสิบเก้าก็ได้ทำไมต้องขายหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจากราคาสี่ร้อยเก้าสิบเก้ามันลดลงมาขนาดนี้เรารู้สึกว่าเราดีใจจังเลยที่เราคุ้มเหลือเกินเมื่อไหร่ก็ตามรู้สึกว่าคุ้มเหลือเกินอาจจะเป็นสัญญาณที่เขาอาจจะโกงเราก็ได้
อืม อืม ฮะ อาจารย์มันลักษณะวิธีคิดแบบเดียวกันกับแชร์ลูกโซ่เลยนะฮะ
ใช่
คือมันช่างหาดีลที่ดีกว่านี้ไม่ได้แล้วมันต้องเอา
คุ้มเหลือเกินคือไม่มีใครเขายอมขาดทุนเพื่อทำให้เราดีขึ้นและชีวิตเราดีขึ้น
ฮะ ฮะ
มันมันเป็นไปได้ยากมากครับ
อาจารย์ไม่ต้องมองไปไหนไกลขายของตลาดนัด มีแปะป้ายเต็มไปหมดเลยขายขาดทุน <laughs> ขายต่ำกว่าทุนเออแล้วประเด็นคือ ถามพี่แล้วเอาทำไมมาขายราคานี้อ๋อปิดโรงงาน บางทีสามปีโรงงานยังไม่ปิดเลยอะนับตั้งแต่วันแรกที่เจอเขาอะ
ใช่ ร้านเฟอร์นิเจอร์หลายที่อะชอบทำ
<laughs> คือขายขายต่ำกว่าทุนมาทั้งชีวิตอะแล้วก็ยังอยู่ได้
คือ อืม เคลียร์ร้านปิดร้านเคลียร์ร้านปิดร้านทำไมเคลียร์ร้านปิดร้านมาสิบปีแล้วก็ไม่ปิดไม่เสร็จสักทีเออเกิดขึ้นเยอะจริงๆเป็นมุกที่อันตรายมากคือถ้าเขาเนี่ย
<laughs> ห้า
ยังแค่ขึ้นป้ายเฉยๆเขายังคิดจะโกงเราเลย
อืม
คุณภาพสินค้าการรับประกันสินค้าและอื่นๆเนี่ยจะเหลืออะไรท่านจะไปทำธุรกิจหรือไปซื้อของเขาทำไม
ใช่ ฮะ
อันตรายมากครับก็อย่างแรกคืออะไรก็ตามที่รู้สึกว่าคุ้มมากๆคุ้มเกินไปคุ้มเหลือเชื่อเนี่ยให้ท่านใส่เครื่องหมายคำถามไว้ได้เลยว่าไม่มีใครเขายอม
คุ้มเหลือเชื่อฮะ
ขาดทุนเพราะเราหรอก
อืมฮะต้องต้องตั้งอยู่บนสมมติฐานก่อนว่าขายของแล้วขาดทุนเขาไม่ขายกันหรอก
ใช่
ครับ
ครับอย่างที่สองที่เป็นสัญลักษณ์อย่างมากคือ พูดถึงประโยชน์ที่เราได้รับในเชิงของตัวเงินแต่ไม่พูดอะไรที่เกี่ยวข้องกับสินค้าเลย
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
อันนี้มันก็คล้ายๆแชร์ลูกโซ่เหมือนกัน
อันนี้ก็เหมือนแชร์ลูกโซ่
ฮะ คือสมมุติผมทำผลิตภัณฑ์บางอย่างมาอาจารย์ครับผมทำน้ำมันพรายเออ
หลายละ แชร์ลูกโซ่ไม่จำเป็นต้องเดินมาถูกต้องแชร์ลูกโซ่ไม่จำเป็นต้องเดินมาแล้วบอกว่าขอมาลงทุนร่วมกันแล้วก็จะมีเท้าแชร์ไม่ใช่เขาเขาไม่ได้พูดกันแบบนั้นแล้วถูกปะ
<laughs> อ่า อ่า เขาชวนว่าเอ้ยไม่เป็นไรงั้นสินค้าเดี๋ยวค่อยพูดอาจารย์ไปชวนคนอื่นมา
จะมาเชิญปลูกไม้หอมเชิญปลูกสมุนไพรอะไรพวกนี้
เอามากันหมดเลย
แล้วก็ลงทุนแสนหนึ่งเดี๋ยวจะให้เงินคืนเดือนละสองหมื่นสามหมื่น
ห้า
กลิ่นเริ่มมาแล้ว
ทรงแบบนี้เนี่ยอันตรายมาก
ทรงแบบนี้แหละหญ้าหวานมาปลูกหญ้าหวานกัน เราจะได้อารมณ์แบบพืชชื่อแปลกๆอะไรใหม่ๆหญ้าหอมอะไรอย่างเงี้ยคือเอ๊ะชวนทำอะไรแล้วคือสำคัญคือเรายังไม่เคยซื้อกินเลยหญ้าหอมอะหญ้าหอมคืออะไรก็ไม่รู้
ฮะ ฮะ
จริงๆเขาบอกว่าตลาดใหญ่มากตลาดใหญ่มากคือ เราก็เป็นมนุษย์ที่เป็นผู้บริโภคเรายังไม่เคยเห็นแล้วมันเป็นยังไงรู้ได้ยังไงว่าตลาดใหญ่มาก
อ่าวันดีคืนดีไม่ใช่รายการ Biz Genius ชวนคุณผู้ฟังมาลงทุนในสารสกัดจากมักกะรีผลพวกนี้ฮะ
อะไรอย่างเงี้ย คือ
<laughs> เออ
คือมันจะมีอารมณ์ประมาณหลังๆเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้คุณเล็กแล้วก็คนโดนกันเยอะมากคือสมุนไพร
ฮะ
แต่ไม่พูดถึงคุณสมบัติของสมุนไพรนี้รู้แต่ว่าแบบมันจะสร้างกำไรมันจะรวย
ครับ
ลงทุนแสนหนึ่งจะได้คืนเดือนละสามหมื่น สามหมื่นคิดดูสามหมื่น สามเดือนก็ได้เก้าหมื่นแล้วอ่ะสี่เดือนกำไร
คุ้มทุนแล้ว
แล้วเดือนแรกจะให้เงินเดือนสองจะให้เงิน
ฮะ
หรือว่าเดือนสามเดือนสี่อาจจะได้เงินด้วยนะแต่รุ่นแรกๆแล้วรุ่นหลังจะเริ่มหายไป
อันนี้แหละอาจารย์มันคือความโลภของคน บางคนอันนี้อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับตัวตัวคนที่ลงทุนแฟรนไชส์นะด้วยความเคารพ แชร์ลูกโซ่หรือธุรกิจลักษณะแบบนี้นี่แหละคือบางคนคิดว่ารู้ว่าโกงรู้ว่ากลิ่นโกงแน่ๆแต่เราคงยังไม่ใช่ไม้สุดท้ายหรอก
อืม
คนที่โดนมักจะโดนไม้นี่แหละเราไม่ใช่ไม้สุดท้ายแน่ๆเราออกทันแน่ๆจังหวะเข้าไปโดนเลย <laughs> ฮะ
เรื่องอย่างเงี้ยต้องโทษถ้าคนคิดอย่างนี้นะ
ฮะ
ต้อง ขอตำหนิคนที่คิดอย่างนี้ด้วย
อืม
แปลว่าถ้าท่านคิดอย่างเงี้ยท่านตั้งใจว่าจะมีคนถูกโกงแน่
อืม
ท่านก็เลยจะไปร่วมในขบวนการเขาเพื่อจะให้มีคนต้องถูกโกง
อืม
ถ้าท่านคิดอย่างนี้แต่ต้นเนี่ยอย่าทำธุรกิจ
ฮะ
เป็นอันตรายมันเป็นการโกงไม่ใช่ธุรกิจ
บาปนะฮะ
ครับแค่บาปแค่ศีลธรรมก็บาปแล้วยังไม่รวมของเรื่องของของของธุรกิจว่านี่ไม่ใช่ธุรกิจนะครับนี่คือการโกงมันคือการโกงคนโกงพวกนี้ไม่ธรรมดานะคุณเล็ก
ฮะ ฮะ
เพราะมันมีลักษณะคล้ายแชร์ลูกโซ่อย่างเช่นแหลมเกตเนี่ยศาลเขาคูเลยนะ
ฮะ
ติดคุกก็เป็นหมื่นปีแสนปีเลยนะ
อ๋อแล้วติดยังไงหมด
แต่ว่าเขาไม่ให้เกินยี่สิบปีมันก็ลดลงมาเหลือยี่สิบปีแต่มันติดคุกนะเออ
ฮะ เออ แล้วอาจารย์คิดดูดังนั้นเนี่ยที่อาจารย์บอกเนี่ยคือคุยแต่เรื่องตัวเงินคุยแต่เรื่องประโยชน์สินค้าไม่พูดอันนี้ต้องระวังนี่คือกลิ่นที่สอง
คือ นี่คือกลิ่นที่สองกลิ่นแรกคือคุ้มเกิน
ครับ ฮะ
สองคือ ไม่พูดเรื่องของสินค้า พูดแต่เรื่องของผลประโยชน์อย่างเงี้ยอันถัดไปคือเอ่อ
ฮะ
เน้นให้ขายต่อ
อ๋อ ซื้อสิอาจารย์ซื้อ voucher ตัวนี้ผมไปเยอะๆไปขายต่อทำกำไรได้อีกใบละห้าสิบบาท
เออแล้วก็มันคล้ายๆถ้าเป็นยุคก่อนเราบอกว่ามีลักษณะคล้ายๆกับแนวคิดเรื่อง binary sales binary คือหนึ่งเป็นสอง
ฮะ
สองเป็นสี่
ห้า
สี่เป็นแปดใบที่แปลว่าสองไง
ห้า
ครับแล้วพอมันเกิด ตัวนี้ขึ้นมาปั๊บพอตีนิดเดียวมันล้ม binary เนี่ยถ้าพูดอย่างเงี้ยมันดูแข็งแรงหนึ่งเป็นสอง สองเป็นสี่ สี่เป็นแปดแต่แต่
อ่า
binary จริงๆเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ครับหนึ่งเป็นสอง สองเป็นสี่ สี่เป็นแปด แปดเป็นสิบหกจากล่างขึ้นบนอ่ะคือกลายมันไม่ใช่พีระมิดแต่เป็นพีระมิดที่แหลมอยู่ข้างล่าง
อ๋อกลับหัว
กลับหัวพีระมิดกลับหัวเมื่อไหร่ก็ตามพีระมิดที่แหลมอยู่ข้างบนมันจะมั่นคง
ครับ
แต่เมื่อไหร่ก็ตามพีระมิดเนี่ยแหลมอยู่ข้างล่างเนี่ยคือมันล้มคลืนได้เลย
อื
ให้คิดภาพอย่างนี้ไว้
ม ฮะไอ้ซื้อขายต่อเนี่ยน่าสนใจมากเพราะไม่เพียงแต่ร้านแซลมอนร้านอาหารญี่ปุ่นยี่ห้อดังเนี่ยมันก็เคยมีในอดีตเหมือนกันที่ว่าให้ซื้อเท่านี้ให้สต็อกเท่านี้ราคากล่องเท่านี้คุณขายตามราคาหน้ากล่องได้เลยแต่เราส่งคุณเท่านี้มันมันก็มีวิธีการเหมือนกัน
คือเรื่องพวกนี้พอแต่บางทีกลิ่นพวกนี้ไม่เกิดนะอย่างเช่นดารุมะเนี่ย
ฮะ ฮะ
อาจจะไม่มีกลิ่นด้านขายต่อ
อ่า
อ่าแต่มีกลิ่นว่าแบบคุ้มเกิน กลิ่นไม่มีกลิ่นด้านสินค้า
ฮะ
ที่แบบแต่เขาพูดเพราะเขาพูดเรื่องคุณภาพสินค้านู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเรื่องของปลาปลาแซลมอนที่แบบคุณภาพดีแต่ว่าเออเขาขายสินค้าจริงคือเรื่องอย่างเงี้ยมันจะกลิ่นแรงหรือกลิ่นเบาแต่มันจะเริ่มมีกลิ่น
อาจารย์เชื่อไหมสงสารซัพพลายเออร์ เพราะว่า
สามสิบล้านซัพพลายเออร์โดนไปอ่ะ
ค่าปลาเนี่ยค่าอาหารวัตถุดิบเนี่ยโดนไปสามสิบกว่าล้านไม่ใช่แต่ลูกค้าที่ voucher แล้วเขาโดนนะฮะคนขายของให้ก็อ้าว ของก็นำเข้ามาขาย หายไปแล้วแล้วจะเอาเงินที่ไหนใช้เจ้าหนี้ที่เขานำเข้าสินค้ามาขายต่อล่ะ
อืมงั้นโดนกันทั่วทั่วซัพพลายเออร์ก็โดนโกงลูกค้าซื้อ
ฮะ
voucher ก็โดนโกงคนที่ซื้อ voucher เป็นล็อตใหญ่ก็โดนโกงคนซื้อแฟรนไชส์ก็โดนโกง เออพนักงานก็เหมือนโดนโกงโดนโกงไปไกลๆด้วยคือทุกคนล้วนแล้วแต่โดนคนนี้โกง
อืม
เราเรียกธุรกิจไม่ได้นะครับเอ่ออย่างอันกรณีนี้คือยังไงก็เป็นเรื่องของการโกง
ฮะ
ครับอีกอันหนึ่งที่คุณเล็กอาจจะเห็นกลิ่นอยู่บ่อยๆ ในเรื่องของการที่ต้องระวังมากเลยอ่ะก็คือคือ
อืม
อวดความรวยของคนที่เป็นเจ้าของ
อุ้
<laughs> เสียงดังขึ้นมาเลยนะ
ย อาจารย์มีคอนเทนต์นี้เนี่ยผมวุ้ยถ้าเสียงก่อนเห็นบ่อยมากทั้งการถ่ายใน TikTok ในคลิปแล้วก็มีเงินเป็นปึ้งเงินบางทีก็เช่าได้ บางทีเงินก็มีเงินปลอม
เออเงินเช่าได้ใช่
เงินจริงอ่ะเช่าอ่ะเรื่องหนึ่งเงินปลอมก็มีเป็นปึ้งแล้วจริงเฉพาะหน้ากับหลังก็มีแล้วก็โชว์เอาเงินออกจากกระเป๋าเดินทางมั้งล่ะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยโชว์ขายครีมโชว์ขายอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ จะต้องใส่แบรนด์เนมทั้งตัว เอ่อแบรนด์เนมอาจารย์หลังๆนะ หลังๆผมเดินที่ห้างสรรพสินค้าผมไม่บอกชื่อแต่ว่า ห้างสรรพสินค้าใกล้ๆกับสยาม <laughs> ทั้งหลายเนี่ยผมก็จะกังวลเวลาเจอใครที่แต่งตัวด้วยกุชชี่หรือหลุยส์วิตตองทั้งตัวแล้วถ่ายคอนเทนต์อ่ะเออก็จะ ซ้อมถ่ายเดินเข้าเดินออกหน้า Hermes ประมาณเจ็ดรอบอยู่นั้นน่ะแล้วเห็นบ่อยมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
เรื่องนี้ มันมาจากยาวนานสมัยก่อนเวลาเขาโกงกันหรือบางทีทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจที่ ไม่ได้เน้นสินค้าจริงๆเน้นเรื่องของการทำคล้ายๆแชร์ลูกโซ่เนี่ยก็จะต้องมีบ้านใหญ่ๆมีรถยนต์ยี่ห้อหรูแล้วก็ถ่ายคู่รถยนต์ยี่ห้อหรูคุณเล็กเห็นไหม
ฮะ ลัมโบกินีต้องมาเฟอร์รารี่ต้องมาฮะ
อ่า นาฬิกาเรือนละสิบล้านยี่สิบล้านอะไรอย่างเงี้ยมันจะออกมาเป็นอารมณ์ประมาณนั้นค่อนข้างเยอะ
ฮะ อุ้ยอาจารย์คอนเทนต์นี้เลยถ่าย ซี อี โอ ขายครีมอยู่เอามือถือมาถ่ายอาจารย์วันนี้แต่งตัวอะไรมาบ้างแล้วอาจารย์ก็อ๋อนาฬิกาเนี้ยเหรอเอออันนี้เจ็ดล้านสร้อยอันนี้สองล้านเสื้อ สองหมื่นห้าพัน แต่ว่าต่างหูเนี่ยนะประตูน้ำอ่ะใส่ก็เนียนกระเป๋าสองล้านเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็จะมีแบบโอ้โห
คุณเล็กดูอินมากเลยนะเหมือนเหมือนได้ดูอยู่บ่อยๆ
หรือผมเป็นคนถ่ายคลิปเอง <laughs> โอ้โหทั้งตัวมาสิบห้าล้านเลยเหรอเนี่ย
เออ
ชีวิตดีจังเลย
คิดดีจังเลย
ครับ
ครับก็
คอนเทนต์พวกนี้ผมเสพบ่อยมาก
วิธีการคิดง่ายๆเลยคุณเล็กถ้าสมมติมันดีขนาดเนี้ย
<laughs> ฮะ
ไม่ต้องมาชวนเราทำทำเองจะยิ่งรวยแล้วก็ชวนญาติญาติตัวเองให้ทำแล้วก็มันจะได้รวยทั้งครอบครัวทำไมก็ต้องส่ง
ฮะ
ความร่ำรวยขนาดนี้มาที่เราขนาดนั้นด้วยอ่ะ
อืม
พูดยากมากคือ
อืม
เมื่อมันมีอะไรที่มันเป็นวิเศษขนาดนั้นเนี่ยมัน อยู่ที่ญาติเขาแล้วอยู่ที่ครอบครัวเขาแล้วเขาเก็บไว้กับตัวเองได้ไม่ต้องส่งมาให้เราหรอกครับ
ฮะ ฮะ อ่าคือเหมือนสมมุติว่าถ้า จู่ๆผมมีตู้พิเศษที่เปิดตู้ออกมาแล้วมีเงินหนึ่งแสนบาททุกวันทุกเช้าเนี่ย
ครับ
ผมจะไปบอกคนอื่นทำไม
ใช่
ว่ามาช่วยกันทำตู้นี้เถอะมาสร้างตู้ใหม่ผมก็ใช้ของผมคนเดียวจบ
ถูกเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้เนี่ยมันมันย้อนกลับไปสิ่งที่คุณเล็กพูดนะว่าสิ่งที่ต้องระวังอย่างหนึ่งในตัวของเราทุกคนซึ่งเราทุกคนมีคือความโลภ
อืม ใช่
มันเริ่มจากขีดเส้นใต้ง่ายๆว่า คือเราหวังอยากได้อยากมีเกินไปหรือเปล่าเมื่ออยากได้อยากมีปกติก็โอเคแต่เมื่อไหร่ก็ตามอยากได้อยากมีเกินไป
อืม
มันก็จะกลายเป็นโลภได้นั่นเอง
อืมฮะแต่ว่ากรณีของร้านอาหารที่เราพูดถึงเนี่ยอันเนี้ยเป็นเป็นเรื่องที่น่าเศร้าเพราะบางคนตั้งใจซื้อแฟรนไชส์มาก็กะตั้งใจทำมาหากิน่เขาก็ไม่ได้โลภไม่ได้คิดอะไรที่ไม่ดีนะเขาก็ตั้งใจที่จะขยายที่น่าเศร้าคือบางคนเพิ่งจะตกแต่งร้านเสร็จก็โดนเชิดหายไปเนี่ย
อืม ใช่ ใช ครับ อืมอย่างอื่นที่ควรจะต้องมีเมื่อกี้เป็นเรื่องของกลิ่นที่ไม่ดีแต่ว่าอย่าลืมว่าบางทีเราไม่ได้กลิ่นอะไรเลยแต่ว่าถ้ามี
ฮะ
มีกลิ่นของ ความด้านดีอ่ะกลิ่นดีอ่ะหอมอ่ะ
ฮะ ฮะ
ก็จะเป็นตัวช่วยได้นะยกตัวอย่างเช่นอ๋อเขาไม่ได้อยู่แค่ประเทศนี้ประเทศเดียวเขาอยู่เนี่ยระดับนานาชาติแล้วเขาอยู่มาร้อยปีแล้ว
อืม
คือในเรื่องของ การที่เขากระจายออกไปได้รับการยอมรับในพื้นที่ต่างๆทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ยหรือเขาอยู่มายาวนานเป็นทศวรรษ คือสิบปีศตวรรษเป็นร้อยปี
ครับ
ระยะเวลาก็จะเป็นตัวช่วยเพราะฉะนั้นมันต้องดมกลิ่นทั้งกลิ่นที่ไม่ดีและกลิ่นดีแล้วเอามาปนกันแล้วถึงจะตัดสินใจนิดนึงเหมือนกันไม่งั้นอันตรายมากบางทีเรามีเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตน่ะแล้วตาเรา
ฮะฮะ
เอ่อมันมองไปหาโอกาสที่จะประสบความสำเร็จและเติบโตแต่เราลืมดมกลิ่นพวกนี้ว่ามันมีกลิ่นเหม็นและกลิ่นหอมบางอย่างที่ทำให้เรารู้ว่าเราควรใช้เงินเนี้ยก้อนสุดท้ายของเราอย่างไร
ฮะ ฮะ
น่ากลัวมากเลยโดนกันเยอะมากอ๋อเรื่องของบางทีไม่ได้ออกมาเป็นของจับต้องได้พอมันมีหลังๆเริ่มมีมุกแบบ จับต้องไม่ได้แต่ดูเหมือนเก๋
ยังไงอาจารย์
เช่น คอยเรามีคอยเรามีโทเค็น
เออ
เออสมัยก่อนมันจะเป็นแบบยาเม็ด
ฮะ
อ่าทำเป็นครีมที่คุณเล็กบอกมันก็จะเริ่มแบบคนก็จะเริ่มจับไตได้ว่าต้องระวังนะเมื่อไหร่ก็ตามแบบตีครีมเมื่อไหร่ก็ตามพูดถึงสมุนไพร
ฮะ ฮะ
บางประเภทอะไรอย่างเงี้ยยาเม็ดอะไรอย่างเงี้ยต้องระมัดระวังอาหารเสริมพวกเนี้ยทำกันมาเยอะมากก็เลยกลายเป็นว่าไม่ใช่ตอนหลังๆเริ่มแบบเฮ้ยมันคือได้ยินไหมสมัยเนี้ย
ฮะ
คริปโตคริปโต
เอออะไรก็คริปโตเคอเรนซีแล้วก็บอกว่าไปลงทุนเนี่ยบริษัทแม่ทุนหนามากจากฮ่องกงจากสิงคโปร์จากจีนอะไรก็ว่ากันไปลงทุนต่อเดี๋ยวผมจะให้พี่เท่านี้นะพี่ดูมันขึ้นทุกเดือนผมให้พี่เดือนละสิบเปอร์เซ็นต์สิบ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 
แล้วเขาจะให้เดือนแรกๆด้วยนะเพื่อให้เราไปหาคนมาเพิ่มแล้วเราเองก็จะเอาเงินที่มีทั้งหมดของเราเทลงไปเพิ่ม
ฮะ ใช่พอจังหวะมันคืออย่างนี้อาจารย์แล้วก็เป็นบ่อยคือ สองเดือนสามเดือนแรกที่ได้เงินเนี่ยจะรู้สึกว่าสงสัยชัวร์ละ หรือมันคงยังไม่ตัดรอบที่เราอันนี้คืออย่างเลวที่สุด
ครับ
ใส่เงินไปเพิ่มหน่อยจะได้เต็มน้ำเต็มเนื้อไอ้จังหวะใส่เงินไปเพิ่มนั่นแหละ
อืม
มักจะไปตอนนั้นแหละฮะ
แล้วสงสารนะบางทีเนี่ยคนที่ถูกหลอกเหล่านี้ เป็นเงินก้อนสุดท้ายที่ใช้กับบำเหน็จ คือได้บำเหน็จมาทำงานทั้งชีวิตก็คิดว่าจะหวังว่าจะจะจะเติบโตและอยู่ได้อีกหลายสิบปีด้วยด้วยเงินก้อนนี้
อืม ฮะ
สุดท้ายก็ไปลงทุนแบบนี้เขาพังทั้งชีวิตเลยนะแล้วครอบครัวเขาอะไรเงี้ยแล้วบางทีอยู่ในพื้นที่ต่างจังหวัดข่าวสารบางประเภทเข้าไม่ถึงไม่มีคนให้คำแนะนำที่ดี
ฮะ อืม
ก็เป็นเรื่องอันตรายมากก็เลยคิดว่าวันนี้เราเอาเรื่องเหล่านี้มาคุยกันหน่อยดีกว่าว่าพอเกิดประเด็นปัญหาที่ดารุมะอีกแล้วแหลมเกตก็เพิ่งเกิดไปไม่กี่ปีที่ผ่านมาแล้วตอนหลังๆดูเหมือนว่าคนจะกระเป๋าแฟบเยอะแฮะ
ครับ
ก็ต้องระมัดระวังเรื่องกลิ่นไม่ดีกลิ่นเหม็นแล้วก็ต้องรู้จักกลิ่นหอมของการทำธุรกิจด้วยไม่งั้นจะถูกโกงเอาง่ายๆครับ
ครับ ฮะแต่สิ่งที่ต้องเน้นย้ำตรงนี้นะครับกับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังรายการ Biz Genius ก็คือธุรกิจแฟรนไชส์ในประเทศไทยของเราที่เป็นธุรกิจที่ดีมีอยู่มาก
อ๋อใช่
แล้วมีคุณภาพแล้วก็น่าเชื่อถืออยู่มากดังนั้นเนี่ยดูแบรนด์ที่เขาสินค้าคุณภาพดีตั้งใจทำดีๆแล้วก็มีโครงสร้างของผลตอบแทนหรือการจัดสรรปันส่วนที่ดีที่น่าเชื่อถือ
ถูกๆคือผมที่ผมมาคุยเนี่ยจะเห็นว่า
ฮะ
ผมไม่ได้บอกว่าการเป็นแฟรนไชส์การซื้อ license เป็นเรื่องผิดไม่ใช่เลยนะอันนี้ต้องคุยให้ชัดเจนว่า
ฮะ
กลิ่นที่เราคุยกันเมื่อกี้เป็นกลิ่นในเรื่องของการไม่บอกคุณสมบัติของสินค้าพูดแต่ผลประโยชน์ที่ได้มามันไม่มีเหตุไม่มีผลเน้นเรื่องของความโลภกับการเจริญเติบโตเอาตัวเองโชว์กับสิ่งที่แบบแพงๆหรูๆเกินไปอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะเป็นมุมนั้นเยอะกว่าแต่แฟรนไชส์โถแฟรนไชส์ประสบความสำเร็จเยอะมาก
อืมอืมอืม ฮะ
ยกตัวอย่างเช่น
ฮะ
ดันกินโดนัท
ฮะ
อ่าดันสมัยนี้ชื่อดันกินอ่า
ฮะ
ซับเวย์ครับพวกนี้เนี่ยระบบแฟรนไชส์ก็ทำให้บริษัทหลาย ๆ ที่แล้วคนที่ทำแฟรนไชส์หรือบางทีเขาเป็นแฟรนไชส์ของ เซเว่น อีเลฟเว่น ครับเป็นแฟรนไชส์ของ Family Mart ของ Lawson พวกนี้คือพวกนี้เนี่ยคนอยู่ได้แล้วก็มีสตางค์ใช้จ่ายในครอบครัวมีมาเยอะแยะสบายใจได้
ฮะ อืม หรือกระทั่งลูกชิ้นปลาระเบิดลูกชิ้นเออลูกชิ้นปลาระเบิดหรือว่าที่เป็นก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ทั้งหลายเนี่ยแล้วก็สร้างงานสร้างอาชีพให้คนครับ
ใช่ ชายสี่หมี่เกี๊ยวถูกป่ะ มหาศาลชายสี่หมี่เกี๊ยวลูกชิ้นปลาระเบิดอย่างเงี้ยหรือ
ครับ
กล้วยตาก ยี่ห้อ
ฮะ
ต่างๆไปจนถึงเฮียอ้วนหมูปิ้งและคนไทยเนี่ยก็ทำแฟรนไชส์ที่ประสบความสำเร็จได้ครับอย่างไรก็ดีไม่ใช่แค่นั้นอีกอย่างหนึ่งที่ต้องย้ำคือไม่ใช่แค่แฟรนไชส์ไม่ผิดอีกอันนึงที่ไม่ผิดคือ direct sale
ใช่ธุรกิจขายตรง
อืม
ฮะ
ไม่ใช่กลิ่นของการโกง direct sale เป็นแค่เครื่องมือหนึ่งทางการตลาดเฉยๆคนที่ไม่โกงและประสบความสำเร็จมีเยอะแยะในโลกนี้
อืม ฮะอย่างเช่นสมาคมขายตรงเขาก็ให้ความรู้เรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องหรือบริษัทที่ทำมานานอย่างเช่นบริษัทแอมเวย์เขาก็พยายามจะตอกย้ำว่าเขาเป็นแบรนด์ที่ทำเรื่องนี้มานานอยู่มานานอย่างไรยอดขายเป็นอย่างไร
แอมเวย์เนี่ยตรงกับที่เราคุยกันว่ามีกลิ่นที่ดีเมื่อสักครู่เลยคือเขาอยู่ทั่วทั่วโลกไปหมดเลยแล้วเขาอยู่มาเนี่ยโอ้หลายสิบปีจะร้อยปีเพราะฉะนั้นแอมเวย์อ่ะเป็นตัวอย่างหนึ่งจากต่างประเทศเมืองไทยเงี้ยสกายไลน์ยูนิตี้
ฮะ ครับ
ครับก็คือเอ่อ ก็คือกิฟฟารีน
ครับ
ของคุณหมอนลินีไพบูลย์อย่างเงี้ยก็อยู่มาหลายสิบปีแล้วก็เป็นที่น่าเชื่อถืองั้นจริงๆแล้วเนี่ยขายตรงไม่ผิดงั้นอย่าเข้าใจว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่ก็ตามได้ยินว่าขายตรงผิดไม่ใช่ประเด็นปัญหาจะอยู่ในด้านอื่นมากกว่าเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยเอามาคุยกันว่าระมัดระวังให้ดีแต่คุณเล็กรู้ไหม
อืม อืม ทำไมครับ
คนมันคิดจะโกงอ่ะ ก็จะหาเรื่องโกงได้อยู่ดี
ฮะ อ๋อเหรอฮะ แล้วเราต้อง
พวกเราเองยังโดนโกงเลยบางครั้งบางคราว
โอ้ใช่ครับและหลายๆครั้งด้วย <laughs> เออโดนโดนโกงโดยที่เนียนบ้างและไม่เนียนบ้างนี่ก็บ่อย
ก็ที่มาคุยกันวันนี้ถ้าจะคุยไปก็คือวัคซีน ไม่ให้ถูกโกง ทางธุรกิจ
ฮะ
เหมือนวัคซีนฉีดโควิดน่ะฉีดปั๊บเนี่ยจะแข็งแกร่งมากขึ้น
อืม
ทนทานมากขึ้นแต่ไม่ใช่ไม่ติดนะยังมีสิทธิ์ติดได้แต่อาจจะมีสิทธิ์ติดน้อยลงและรุนแรงน้อยลงนะ
ฮะ อ่า
คล้ายๆกันเราก็เลยขอฉีดวัคซีนเรื่องการโกงทางธุรกิจให้ท่านดังนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าจะไม่ถูกโกงนะคิดตามนี้อาจจะถูกโกงก็ได้แต่ความรุนแรงอาจจะน้อยลงหรือว่าอาจจะถูกโกงยากขึ้นเท่านั้นเอง
ฮะ เราก็เลยสรุปว่าของฟรีไม่มีในโลกดีลที่มันดูคุ้มค่าเกินไปมันไม่มีหรอกแล้วก็ไม่มีดีลไหนที่เราได้เราได้เปรียบบริษัท
ไม่มีหรอกครับ
แน่นอน
แน่นอนครับ
อ่ะ
แน่นอนครับเพราะว่า มันก็เป็นธรรมดาโลกของการทำธุรกิจเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านรู้สึกว่าแล้วบางทีเนี่ยเรารู้สึกว่าเราเอาเปรียบเขาดีใจจังเลยแค่นี้เราก็คิดผิดแล้วเพราะเราไม่ควรเอาเปรียบใครมันควรจะวินวินคือสมน้ำสมเนื้อ
อ่าและแน่นอนรายการ BizGenius ยังเป็นกำลังใจให้กับผู้ประกอบการแล้วก็ทั้งผู้ที่ซื้อแฟรนไชส์และก็แฟรนไชส์ที่ขยายกิจการรวมไปถึงเครือข่ายธุรกิจขายตรงที่มีจริยธรรมด้วย
ครับแล้วก็แสดงความเสียใจกับคนที่โดนโกงครั้งนี้ด้วยก็เป็นกำลังใจให้ท่านบางคนโดนเยอะจริงๆ
ครับ
ครับก็หวังว่าจะดีขึ้นแล้วก็สถานการณ์ก็จะคลี่คลายไปนะครับ
ครับ วันนี้ขอบคุณการสนับสนุนคอนเทนต์จาก เอส ซี จี นะครับ อาจารย์เอกผมแล้วก็ทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ